สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Facebook ทุกคนนะคะ ก็คลิปนี้เนาะก็ <laughs> ไม่ต้องตกใจนะ ทุกทีแหละที่อ่านคลิปแบบนี้ก็จะมาแถลงกันก็คือจะมาบอกว่าอัน Facebook มีอยู่อันเดียวนะคะ รู้หรือเปล่าก็คือให้สังเกต URI ขึ้นบอกนะคะ ก็จะเป็น facebook.com แล้วก็ /Keessamus ทีนี้ทำไมถึงอ้องออกมาแถลงการคือไม่อยากจะทำแบบนี้นะคะ คือรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบน้ำโผค่ะ คือรู้สึกว่ามันเป็นอะไรขอน้ำค่ะ คอแห้งค่ะ โอ้เมื่อกี้เห็นพลุด้วยอ่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
Loh. Ku nak song ni masuk dalam Facebook. Masuk boleh klum pun. บ้าแล้วกินแล้วปวดปาก
อร่อย ก็เป็นน้ำรสชาติเข้มข้น
ขี้ฟัน
ก็เอาจริงๆก็คือว่าจะมาบอกว่าคลิปนะคะเอ้ยไม่ใช่ จะมาบอกว่าเพจนะเพจมีอยู่อันเดียวเนาะก็ให้สังเกต URL ข้างบนนะคะ ก็จะเป็น Keessamus นะ อันอื่นนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าได้แต่ใดมานะ